การย้ายทวีปครับ การย้ายทวีปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีไอเทมชนิดหนึ่ง ไอเทมชนิดนี้เรียกว่าคำสั่งย้าย เป็นเหรียญสีทอง สามารถซื้อได้ที่คนขายไอเทม หรือว่าถ้าไม่มีเหรียญจริงๆ เราสามารถใช้เงิน silver ในการย้ายได้ หมื่นห้าพัน บาท การย้ายมี สอง แบบครับ แบบแรกคือย้ายในทวีปที่เราอยู่อยู่แล้ว แค่ย้ายต่างเมืองหรือว่าไปเขาควายไปหมู่บ้านต่างๆ ใช้เพียง หนึ่ง เหรียญครับ แต่ถ้าเกิดจะต้องจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอีกทวีปหนึ่งจะใช้ สาม เหรียญครับ มูลค่า หมื่นห้าพัน silver การย้ายเนี่ยข้ามทวีปจะต้องข้ามป้อมเขียวมาครับ เพื่อมาอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าไปในทวีปที่เราต้องการจะต้องข้ามป้อมเขียวเท่านั้น พอเมื่อเรามาถึงจุดที่เราต้องการแล้วที่เราจะทำการย้ายมาถึงที่เนี่ย พอเข้าเมืองมาแล้ว วิ่งมาเลยครับ กดแท็บดู มันจะมี เอ ไอ ที่ชื่อว่า เจ้าหน้าที่ค่ายทหารครับ วิ่งไป มาแต่ตัวก็ได้นะครับ ทหารไม่ต้องเอามา เลือกไปที่ฟังก์ชันเคลื่อนย้ายคลังทรัพยากรทหารครับ กดย้ายครับ มันจะมีคำสั่งถ้าเราในกรณีที่เราไม่มีเหรียญ มันจะให้เราซื้อเหรียญที่นี่ได้เลย แค่พกเงินมา แต่ถ้าเกิดในตัวมีเหรียญอยู่แล้ว สอง เหรียญ มันก็จะมาซื้อเพิ่มอีกแค่ หนึ่ง เหรียญ หรือว่าในตัวมี สาม เหรียญ ก็สามารถกดย้ายได้เลยครับ